ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ สำหรับสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมนายกะลานะครับ โอ้โห อืมคงไม่ต้องบอกก็ต้องรู้นะครับว่าผมอยู่กับเกม Unturned นะครับ หรือว่าเกม ซอมบี้เนี่ย โอ้โห เจอจงประแจครับ อืม เก็บมา โอ้โห มาบานเลย ตบตบหน้าสะบัด เอายังไงนะครับ ตบทีนึง อ่าเอายังไง อืม เอ่อ ท่านที่เพิ่งมารับชมนะครับ ก็ ให้กด Subscriber ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้แก่ ให้ผมมีกำลังใจขึ้นมา ตอนนี้ซับผมอยู่ที่ สิบสาม คนเนี่ย เป็นน่าเหนื่อยใจอย่างยิ่งครับ เอาเฮียเก็บเมดคิดไม่ได้ ใช่เมดคิดนั่นแหละ โอ้ มีอะไรเนี่ย อืม อะไรวะเนี่ย โอ้ย โคตรที่ เก็บมาก่อนนะครับ โอ้ เดี๋ยวมันขวานในตำนานเนี่ย ก็มีไอ้แท่ง สีหักนะครับ สีหัก ไปขวานในตำนานมา สับจ็อก อ่า นี่ โอ้ อะไรเนี่ย stop หยุด หยุดไม่ได้เลย สับ สับ อืม ง้างก่อนด้วย อะไรวะเนี่ย ไอ้ตะปงตะปู โอ้ มีเครื่องฉาย ลังแสง เออ อะไรอะ อินเนอร์ จำไม่ได้วะ เออ ไอสัตว์ของเต็มแล้ว หากระเป๋าก่อนนะครับ ตอนนี้โอ้โห หิว หิว มันก็มี โอ้โห สารพิษในร่างกายเนี่ย เอาสับ สับ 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 เอาไง ยังไงอะ ยังไงล่ะ เอายังไงอะ เอาอะไรวะเนี่ย เอาเครื่อง เครื่องปั่น อะไรวะ เฮ้ย มีกางเกง กางเกง เอ้ย อะไรวะเนี่ย เอาเฮียโดนกัด อุ้ย เอาทำไมตีไม่ตายครับ อืม ออก ไม่ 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 เอา ไม่ตายวันนี้ ไม่ตายวันนี้ ไม่ตาย ไม่ตาย เอายังไงอะ อ๋อ ปงกระเป๋าไม่มีแล้วโห มีบูสลี เออ ไม่บูสลี อ๋อ เป็นไอ้นี่ครับ เป็น ไอ้เหี้ย ของเต็มอีกต่างหากครับ ลองไปหา ร้านขายยาเนี่ย ซึ่งบ้านนี้จะมีไหมเนี่ย ร้านแก๊สอันนี้อะไรเนี่ย เข้าไปดูหน่อยกัน มีกระดงกระดาษเนี่ยมีอะไรเนี่ยดาวกระจาย อะไรเนี่ย animal อ๋อหนังสัตว์ ได้ได้ข่าวว่ามันได้ยินเสียงแล้ว ไอ้บ้าเอ้ยนี่แน่เอาสับสองทีตายห่า ตอนนี้เลือดอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ <coughs> อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้โหมีเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อสัตว์ ผมว่าร้านนี้ต้องเป็นร้านขายเนื้อสัตว์แน่นอนนะครับ ว่าหลายร้านขายเนื้อสัตว์ต้องมีเนื้อสัตว์นะครับ ไม่บอกเขารู้จะพูดทำไม โอ้ย อืม มีเอาอี โอ้โห ไม่ใส่อะไรเลยเนี่ย โอ้ยกระเป๋า อย่าเข้ามากูมีกระเป๋าแล้ว อย่า อย่าเข้ามาดิ เอาต้องทิ้งอะไรไปละเอาทิ้งไอ้โคตรเท่ไปอะ เอาทิ้งยังไงเนี่ยโอ้ อ๋อทิ้งยังไงโอ้ยทิ้งยังไงวะเนี่ย อ๋อนี่ไง drop อืมออกไป เก็บ ใส่ใส่ดิพี่เอ้าเอาใส่ไงวะ ไม่ได้เล่นตั้งนานเลยเนี่ยเป็นอะไรที่โอใส่แบบนี้เลย อืมแล้วมีอะไรเนี่ย ขวาน อืมนี่มีอุปกรณ์โอ้นี่น้ำมัน แล้วก็ มี อะไรวะ ไปไปบ้านนั้นดีกว่านะครับเป็นบ้านหลังใหญ่ อาจจะมีของแล้วก็อาหาร มีไม้กอล์ฟ ทีวีทีวีดูทีวีไหม มีทีวีครับแล้วก็มี เอออะไรวะเนี่ย อ๋อไอ้นี่มัน โปเตโต้เน่านะครับเป็น เน่าแล้วกินปุ๊บเพิ่มสารพิษในร่างกายเนี่ย กูจะเก็บมาทำไมไม่รู้เนี่ยสับเลยพี่เอาเฮียสับ สับไปเอาไปกิน อ๋อตอนนี้ skill นะครับต้องเพิ่ม ตีแรงครับ warrior นะฮะ survival ห้าสิบสี่นะครับอืม warrior ไปต่อ ตอนนี้โอ้โหต้องเพิ่มเลือดอย่างรุนเร็วรุนเร็ว รุนแรงเนี่ย การ ติด damage เล่นสไลเดอร์ด้วยกันเนี่ยเอ้าอยากขึ้นมามัน อุ้ยตายห่า เกิดมาก็ตายเลยนี่ โอ้ my god อุ้ยนั่นมันสะพานนี่ว่ะ อุ้ยนั่นมันฟาร์ม ไม่น่าไปเล่นเลยนะโอ้นี่มันบลูเบอร์รี่ เอายังไงแดก อืม ไม่น่าตายเลยกู มันต้องย่อง อย่างนี้มันต้องย่อง มีบูลลี่เขียว แดก แดกกัน ไอสัตว์มีอะไรแดกหมดครับ อือหือ มันต้องย่อง อย่างนี้มันต้องย่อง เอายังไงล่ะ ยังไง ยังไง อือหือ มายังไงนะครับอันนี้ เอามาแล้วมาแล้ว อืม นี่คือ รถนะ อือหือ มาดี คาดมาเอารถ โอ้ รถ ถ้ามีรถเราก็ต้อง ตายซอมบี้ ต้องโดนรถชน อืม เต็มที่เหยียบ เหยียบนิด เอาไม่โดนหาเนี่ย อืม ดิฟดิฟ โอ้ย ตอนนี้จะมืดแล้วนี่หว่า โอ้โห พระอาทิตย์จะ พระอาทิตย์จะตก ซอมบี้จะมาเกิดหรือเปล่า ไม่รู้ ชนคน อืม ตายห่าไปตัวหนึ่ง นี่มันที่ของกู อย่า อย่า เราต้องเปิดไฟ ไฟ สามตัว สามตัว อ๋อ อ้าว เหลือหนึ่งตัวแล้ว เอ้ย เหลือสองตัวดิ มายังไง มาจากไหน เอาบนนี้ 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 อ่ะ ลง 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 มาตัวตัวกูมา ตัวตัวกูมา ยังไง อ้าว ไม่ได้ ไม่ได้ อย่า ไม่ได้ ไม่ได้ อย่า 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 โห ปืน ปืน ที่นอน นอนได้ไหม ไม่นอน อะไรเนี่ย potato seed ก็คือเป็น seed เนี่ย เป็นเมล็ด แล้วถ้าตอบปกติก็เป็น seed เป็นเนื้องอก ไอ้สัส ไอ้สัสมีปืน เก็บปืนมันทำไมเยอะแยะเนี่ย เรามีอะไรวะเนี่ย ไม้ ปืน ปัง หาย แล้วก็ไม้มันทำอะไรวะเนี่ย เอาเสียบ โอ้ เป็นกับดักเนี่ย อืม อืม โอ้ มีไม้ เสียบ อืม เสียบไว้ตรงนี้ กลางบ้าน ไว้หน้าบ้านตรงเนี้ย อ่ะ เสียบไว้ โอ้ย ไปลองทำไมเนี่ย เอาเลือด เลือดถึงกับตกยางดึงกับออก เลือดตกยางออก โอ้ กูจะไปลองทำไมเนี่ย โอ้ มี critical damage เนี่ย เป็นอะไรที่อินดี้ โอ้ เราจะผ่านคืนนี้ไปด้วยกันนะครับ ทีวีเนี่ยเอาเฮียบ้านนี้มันเรามาแล้วเนี่ยไอ้เฮียกูจะตกเลือดตายเลยเนี่ยไม่มีอะไร ชิบหายแล้วเนี่ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว กูไม่น่าไป ทีเดียวจอดบอกเลย ตอนนี้มันยิ่งจะโอ้โหมืดค่ำ อย่าตายนะ กูบอกว่าอย่าตายกูหมอบแล้วเนี่ยเออ ตายเฉยเลยโอ้ยบ้าเอ้ยบ้าเอ้ย วิ่งครับ วิ่งดิเอวิ่งดิ ตอนนี้มันไม่มีเวลาแล้วจะค่ำมืดซะก่อน ตรงนั้นไงหมู่บ้าน อุ้ยนี่ เฮ้ยนี่มันโอ้โห โลโลโอเคเนี่ยเมื่อกี้ไมค์มัน เออไมค์มันพังเฮ้ย แม่งไม่ได้ติดเลยเนี่ย อันนี้ต้องหาที่พักก่อนเลยเนี่ยตอนนี้แม่งจะมืดแล้วเนี่ย โอ้ เอาเฮีย เอาวิ่งวิ่งดิมึง โอ้ยไอ้สัส โดดเข้ามาเนี่ยโดดหลบไปดิจิตอล ต้องหาอาวุธก่อนแล้วตรงวันนี้ตรงวันนี้วิ่งไปครับตรงวันนี้ โอ้แทงแล้วเนี่ย เอาจังหวะนี้เลี้ยวมาครับขึ้นบันได ไม่มีเหี้ยอะไรเลย กูไม่รอมึงหรอกไอ้ควาย ไม่มีไม่มีจริงๆอันเนี้ย ห้องนงห้องน้ำเนี่ย โอ้ยจก ว้าวโอ้โห มาเป็นพวง ตายสองสามรอบโอ้ อืม ตอนนี้จะเล่นเป็น part ดีหรือเปล่าเนี่ยโอ้ คงไม่ได้เป็น part เนี่ยเป็นเล่นเป็นเอาลงเฉยๆเนี่ย โอ้โหมาเป็นฝูง อือหืออ้าว เอ้ย เอ้ยอะไรเนี่ยอือหือเออโอ้โหอ๋อไอ้สัส กระโดดลงไปเลยเนี่ยอือหือ เจ็บปานตาย ไอ้บ้าเอ้ย อะไรไม่มี อ้าวตีบัก เฉยเลยเนี่ยต้องไปเก็บโอ้ยไอ้สัตว์เลิกตีบักพอดี เอานี่หนึ่งหมัดหนึ่งหมัดหนึ่งหมัดโอ้ย หนึ่งหมัดอย่าไล่ตัวอย่าอย่าอย่าทำฉันเลย อย่าทำฉันเลยอย่าทำฉันเลย อ้าววันนี้ก็ ขอ ลาไปก่อนเนี่ยกับเอ่อ เกม Unturned เนี่ยโอ้โหช่างเล่นยากซะเหลือเกินเนี่ยไม่ได้เล่นมานานเหมือนกันนะครับ ก็สวัสดีครับ